ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ประจำวันที่ 1-15 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็คือชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของธาตุไฟนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง เหมือนกับว่า หนึ่งคนนี้ที่นี้มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่แฟร์นะคะ มันมีการให้และได้รับในความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ ตัวคุณเองอาจจะให้เขามากกว่า หรือเขาอาจจะให้คุณมากกว่า ก็ตามนะคะ แต่ว่า หนึ่งคนในที่นี้มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่แฟร์แล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความสำคัญเท่าไหร่นักนะคะ บางครั้งบางทีอาจจะเห็นกันเลยว่าเขาแบบให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากกว่า หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญกับเราเท่าที่ควร หรืออาจจะถูกละเลยแปลเป็นอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยนะคะ ไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเด่นชัดเลยก็คือโอเค ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้สม่ำเสมอนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ on off นะคะ มีไพ่8ถ้วยกับอัศวินถือดาบ อยากมาก็มาอยากไปก็ไปนะคะ แล้วก็แต่ละครั้งที่มาก็ไม่เคยพูดอะไรให้เคลียร์เลยนะคะ ก็แบบว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแบบนั้นเสมอนะคะ ทีนี้ในอดีตที่ผ่านมาก็อาจจะมีบางเคสนะคะ ที่ได้เข้าไปรับรู้ในความจริงด้วยว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราเท่าไหร่ หรือในความเป็นจริงแล้วเขาก็ไม่ได้พูดความจริงกับเราทั้งหมดนะคะ เราอาจจะได้ไปรับรู้เรื่องราวอะไรประมาณนี้เทือกๆนี้มานะคะ แล้วมันก็เลยทำให้ เรา drop ความรู้สึกที่มีต่อเขาลงนะคะ แต่ก็ยังไปต่อกันได้อยู่ เพราะว่าลึกๆเขาก็มีมุมหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าชอบ หรือว่ารู้สึกว่า happy นะคะ ทีนี้แล้วใน episode นี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ Main Energy ที่ออกมานะคะ เป็นไพ่8ดาบนะ สำหรับใครบางคนนะคะ ที่ได้ไปรับรู้ความจริงเนี่ย คุณอาจจะมาถึงจุดที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะ คุณไม่อยากที่จะไปต่อแล้วในความสัมพันธ์นี้ หรือใครบางคนที่เคยแบบให้กำลังใจตัวเองก็เริ่มที่ไม่อยากจะให้กำลังใจตัวเองแล้ว ในการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเขาคนนั้นของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณอยู่ด้วยบรรยากาศรอบด้านมันไม่ได้ happy เท่าไหร่นะคือมันไม่ได้น่าอยู่นะคะ มันเป็นอะไรที่หนึ่งไม่สม่ำเสมอและทำให้คุณไม่สบายใจ คุณมองหาความชัดเจนจากสถานการณ์นี้ ไม่ได้นะคะ แล้วคุณก็มองหาความมั่นคงในที่นี้ไม่ได้เหมือนกัน แล้วมันดูเหมือนไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คุณก็เลยไม่รู้ว่าจะเดินไปทำไมนะคะ บางเคสจะเป็นแบบนั้น ทีนี้ ก็อยู่ในช่วงของการคิดและการตัดสินใจนะคะ ไพ่ของตัวคุณเองนะคะ ใน episode นี้คุณธาตุไฟคุณมีความรู้สึกว่าคุณ อยากจะเป็นอิสระแล้ว <laughs> ในความสัมพันธ์นี้ เพราะคุณมีความรู้สึกว่ามันหนักหนาเหลือเกิน มันเหนื่อยเหลือเกิน การที่ความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้เนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องเก็บ หรือว่าคุณจะต้องอดทน หรือว่าคุณจะต้องปรับอะไรบางอย่าง เยอะมากซะจนคุณมีความรู้สึกว่ามันแทบจะไม่ใช่คุณแล้วในตอนเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นคุณอยากจะปลดปล่อยพันธนาการทั้งหมดเลย อะไรที่เคยทนคือไม่อยากทนแล้ว อะไรทำนองนั้นนะคะ รู้สึกว่าไม่อยากพิสูจน์ตัวเอง ไม่อยากใช้เวลา ไม่อยากลงทุนอะไรไปมากกว่านี้ รู้สึกว่าพอแล้วนะคะ ไม่อยากไปต่อแล้ว ในตอนนี้คือ ไพ่คุณค่อนข้างชัดเจนว่าไม่อยากเอาอะไรแล้วนะคะ ในตอนนี้ และใน episode นี้นะคะสำหรับธาตุไฟตัวคุณเองอาจจะมีความพยายามในการที่จะบางเคสอาจจะเป็นการบล็อกเขาออกไปเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าตัดสินใจอะไรได้แล้ว หรือเจ็ดไม้เท้าในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าคุณพยายามที่จะห่างนะคะ พยายามที่จะไม่พูดคุยอะไรกับเขามากมาย พยายามที่จะ ไม่เหมือนเดิมนะคะ พยายามที่จะเว้นระยะห่างระหว่างเราอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ใน episode นี้เขาคนนั้นของคุณนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่า episode นี้เขาจะน่ารักมากขึ้นนะคะ เขาจะมีการพูดคุยหรือว่าเขาจะมีการพยายาม take action อะไรบางอย่างที่แบบ ดูถี่กว่าเดิม ดูแบบตอบเยอะกว่าเดิม ดูอ่านแชทไวกว่าเดิมนะคะ ดูใส่ใจเรามากขึ้น ดูน่ารักกับเรามากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาน่ารักขึ้นด้วย มันก็เลยทำให้แบบพอเราจะไปเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราหวั่นไหว เพราะว่า main energy ในที่นี้เป็นไพ่8ดาบ คือเราก็ยังไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ 100% หรอก แต่เราก็ไม่ได้อยากที่จะอยู่ตรงนี้อีกแล้ว นะคะทำนองนั้น และเขาเองก็ดันมาน่ารักมากขึ้น มาดีมากขึ้น ดันเป็นในสิ่งที่แบบ เราต้องการ เป็นสิ่งที่เราต้องการ เป็นสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ย ในช่วงเวลาที่แบบ มันเกือบจะสายเกินไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนมีความรู้สึกอย่างไรต่อกันบ้างนะคะ เริ่มจากชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ว่าใน episode นี้ตัวคุณเองรู้สึกอย่างไรกับเขา ธาตุไฟถึงแม้ว่าคุณเองจะ happy กับการที่แบบเขากลับมาทำดีแต่คุณก็ค่อนข้างที่จะตอบตัวเองได้ชัดว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องจริงและไม่ใช่ความจริงและไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการเหมือนคุณอยู่กับ cycle นี้มานานแล้วอะคุณอยู่กับวงจรนี้มานานแล้ววงจรที่แบบ เขามาหายหาย แล้วพอเราห่าง เขาก็มาทำดีพอเรากลับไปดีแล้วเขาก็ห่างอีกอะไรเงี้ยคือคุณอาจจะอยู่ ในวงจรนี้มาสักพักนึงแล้วคุณเลยได้รับรู้ว่าโอเคต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นและตอนนี้สิ่งที่คุณรับรู้ก็คือโอเคถ้าฉันกลับไปอีกฉันก็ต้องกลับไปไม่สบายใจอีกแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้เหมือน รู้อนาคตได้ด้วยตัวเองว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทีนี้แล้วเขาล่ะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะใน episode นี้ คนคนนี้มีความอีโก้สูงนะแล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงมากมีความแบบชอบเอาชนะด้วยนะคะชอบบงการ เขามีความรู้สึกว่าเขาน่าจะยังบงการคุณได้อยู่ บางเคสคุณอาจจะไปดีลกับคนที่แบบว่าเป็นรักต่างวัยก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือว่าเป็นพวกที่ชอบ control นะคะก็คือแบบว่าเขารู้สึกว่าเขาน่าจะยัง control เราได้อยู่เราไม่น่าจะเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็แอบ upset เขามีความรู้สึกแอบ upset เบาๆที่ เราดูแบบ เราดูตีตัวออกห่างจากเขาอะไรประมาณนี้นะคะยังไม่รู้ตัวนะคะเขายังไม่รู้ตัวว่าเราจะไปจริงๆ ทีนี้ เขาก็คิดอยู่นะเขาก็คิดแหละมีเสี้ยวหนึ่งที่เขาคิดเหมือนกันว่าแล้วถ้าคุณไปจริงๆเขาจะทำยังไงนะคะเขาก็มีหวั่นใจเหมือนกันเขาก็มีเครียดเหมือนกันนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย หมายถึงเปอร์เซ็นต์ของความคิดส่วนใหญ่เขามองว่าคุณไม่น่าจะไปไหนหรอกเพราะว่าคุณน่าจะยังรักเขาอยู่คุณน่าจะยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วตัวคุณเองจะทำยังไงนะคะกับคนคนนี้ต่อไป คุณดูผูกพันกับคนคนนี้มากๆเลยนะคะมันก็เลยทำให้ ใน episode นี้ธาตุไฟบางเคสนะคะอาจจะยังตัดจากคนคนนี้ไม่ได้ขาดแล้วก็ มีความอยากตัดนะแต่ว่ามันใช้ emotional มากเกินไปมันใช้อารมณ์มากเกินไปค่ะที่รักมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า พอเวลามันจะตัดจริงๆอะมันตัดไม่ได้มันตัดไม่ขาดมันมีความผูกพันมันมีนู่นนั่นนี่มันมีสิ่งดีอะไรในความสัมพันธ์นี้เยอะแยะมากมายนะคะมันอาจจะยังตัดไม่ขาดแต่ว่าคุณจะเว้นระยะห่างจากคนคนนี้มากยิ่งขึ้นถามว่าคุณจะทำอะไรกับคนคนนี้ไหมไม่นะคะคุณคงไม่พยายามอะไรแล้วแต่ว่า คุณก็จะหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแทนนะคะใน episode นี้ธาตุไฟนะคะ ส่วนใหญ่คุณจะเมาส์มอยกับเพื่อน หรือว่าขอคำปรึกษากับเพื่อน หรือว่าคนรอบข้างนะคะ ในเรื่องนี้เช่นว่าเอาไงดีวะ คือจะแบบจะตัดดีหรือไม่ตัดดี หรือว่าจะไปดีจะไม่ไปหรือว่าจะอะไรยังไงนะคะ จะมีความลังเลสับสนในตัวคุณเยอะแยะมากมายนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูเขากันบ้างนะคะ ว่าใน episode นี้เขาจะทำยังไง ใน episode นี้นะคะ เขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณใจอ่อน หรือว่าทำให้มันทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวอะเกี่ยวกับการตัดสินใจของคุณมากพอสมควรนะคะ เป็นการ take action ในแบบที่ว่าเจอกันไหมไปนู่นไปนี่ด้วยกันไหม หรือว่าเป็นการทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าแบบเขากลับมาดีกับเราแล้วจริง ๆ หรือว่าเขากลับมาใส่ใจเราแล้วจริง ๆ คือมันจะเป็นอะไรทำนองนั้น เป็นการ take action ที่ดูแล้วเล่นใหญ่เวอร์ แต่ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเขากำลังจะกลับมา หรือว่าเขากำลังจะทำตัวดีขึ้นแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาน่าจะลอง surf surf ดูแล้ว คือน่าจะลองแบบทำอะไรแบบเดิมๆที่ผ่านมาแล้วเห็นว่าเราไม่สนใจเขาก็เลยดูแบบเพิ่มเลเวลนะคะ เล่นใหญ่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ โอเค ทีนี้ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ใน episode นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับธาตุไฟ ใบแรก let your friends help you นะคะ retreat นะคะ แล้วก็ unrequited love นะคะ ชัดเจนมาก สำหรับคนที่ <coughs> คิดไม่ได้ คิดไม่ออก <laughs> ว่าจะทำยังไงดีนะคะ เพื่อนคุณนะคะ พร้อมที่จะรับฟังคุณเสมอ ถึงแม้ว่าบางเคสคุยไปแล้ว คุณจะไม่ได้สนใจอะไรเพื่อนมากมายนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆการที่ได้ระบายหรือการที่ได้พูดนะคะ มันก็ดีเหมือนกัน อย่างน้อยๆเวลาที่เราได้พูดอะไรออกไป เราก็จะได้ทบทวนตัวเองด้วยว่า เฮ้ย เราคิดอย่างนี้จริงๆหรอ หรือว่าเราแบบเราคิดอย่างนี้จริงๆหรอ หรือว่าเราทำแบบนี้จริงๆหรอ อย่างน้อยๆเราก็จะได้ทบทวนตัวเองนะคะ retreat นะคะ คุณเริ่มถอยแล้วนะคะใน episode นี้ unrequited love เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่แฟร์ แล้วมันก็ดูแล้วมันไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ที่คุณกำลังเดินอยู่ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณอยากถอยนะคะ เพียงแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยมันมีอะไรล่อตาล่อใจคุณเยอะมาก มันก็เลยทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ของ main energy คือไพ่แปดดาบ คือจะไปต่อมันก็ไปต่อไม่ได้ จะกลับก็ไม่รู้จะกลับยังไง อยู่ดีๆ เขาก็แบบดันน่ารักขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ คำแนะนำนะคะ เขาบอกว่า forgive and forget นะคะ ไพ่ค่อนข้างที่จะ ไพ่ deck นี้ค่อนข้างแอบดุร้ายระดับหนึ่งนะคะ forgive and forget นะคะ ก็ ให้อภัยในสิ่งที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ลืมลืมมันไป ถ้าสมมติว่าเลือกที่อยากที่จะไปต่อ ไม่ต้องเก็บอะไรมาคิด ไม่ต้องเก็บอะไรมาใส่ใจนะคะ พยายาม อย่าเบียดเบียนตัวเองค่ะ ที่รัก พยายามอย่าเบียดเบียนตัวเองนะคะ คิดใน way ที่เอาในแบบที่ตัวเองรู้สึกว่า happy แล้วก็มีความสุขมากที่สุดดีกว่านะคะ เพราะว่าณจุดนี้ณในความสัมพันธ์นี้มันไม่มีใคร save คุณแล้วนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้อง save ตัวเองนะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวธาตุไฟนะคะใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ